สวัสดีเจ้า วันนี้สายพิณไปเดินตลาดมาเจ้า วันนี้ไปปะใส่ผักปั๋งเจ้า นี่ มันดอกงามๆ เนาะ เนี่ย อดใจ๋บ่ได้เจ้า ก็เลยซื้อมา วันนี้ว่าจะมาทำเมนูแก๋งเจ้า แก๋งผักปั๋ง ดอกนี่งามขนาดเลยเจ้านี่ ดูเจ้านี่ อ่อนๆ ดอกงามๆ เลยเจ้านี่ ไปลงมือแก๋งกั๋นเลยนะเจ้า อันดับแรกสายพิณจะมาต๋ำเครื่องแก๋งก่อนนะเจ้า ใส่เกลือลงไปเลย บ่าแคน นี่ใส่บ่าแคน บ่าแคนนี่ก็คือเครื่องเทศตังเหนือเลยเจ้า บ่าแคน ต๋ำไปก่อนเลยเจ้านี่ หลังจากนั้นสายพิณก็จะใส่เครื่องทุกอย่างนี่เจ้าลงไป เอาแบบง่ายๆ เลยเจ้า บ้านๆ เฮานี่เนาะ
โอ้ ใส่เครื่องปรุงต่อ ไม่รู้นะ
แรกแล้วก็จะใส่กะปิเจ้านี่ ไปใส่กะปิ ต๋ำไปแหมสักหน่อยเนาะ พอน้ำเดือดแล้วก็เดี๋ยวสายพิณจะใส่เครื่องแก๋งไปเลยเจ้า นี่ ใส่น้ำบะขามเปียกเจ้า นี่ใส่ลงไป มะขามเปียกนี่เฮาบ่ต้องใส่หลายนะเจ้า เพราะว่ามันพอดีสายพิณจะใส่แหนมตวยเจ้า มันจะมีความเปรี้ยวของแหนมตวยเนาะ อันนี้เฮาก็ลำ ปรุงเครื่องไปเลยนี่ ผงชูรส นี่ของแซ่บอยู่ตรงนี้ ของลำ 2 จ๊อนชา เดี๋ยวสายพิณขอจิ้มกั๋นเด้อ นี่ เติมเกลือสักหน่อยเจ้า หลังจากนั้นสายพิณจะใส่ผักลงไปเลยเจ้า นี่ ใส่ผักปั๋ง อาจจะเป๋นเมนูตี้หลายๆ คนมักเนาะนี่เนาะ สายพิณคนนึ่งก็มัก แก๋งผักปั๋งเจ้า ใส่ลงไป เร่งแก๊สสักหน่อยเจ้า หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้สักกำก่อนเจ้า นี่พอผักสุกสายพิณก็จะใส่เป๋นแหนมเลยเจ้า นี่ อันนี้จะเป๋นใส่แหนมเน่อเจ้า บางคนถ้าบ่มีแหนมก็ใส่เป๋นป๋าทูหรือป๋าสดไป คน อันนี้สายพิณจิ้มรสชาติเรียบร้อยแล้วเจ้า จับเอาเลย โอเคเลยรสชาตินี่ สุดท้ายท้ายสุดนี่สายพิณจะใส่เป๋นน้ำปู๋เจ้า นี่ สูตรนี่จะใส่น้ำปู๋เด้อ เพราะว่าคนเหนือนี่เขาจะใส่น้ำปู๋นะเจ้า จะหอมๆ หอมน้ำปู๋ กลิ่นน้ำปู๋ น้ำปู๋นี่ก็ทำมาจากปู๋นาเด้อนี่ นี่ ใส่ลงไปเลย คนใดบ่ชอบใส่น้ำปู๋ก็ใส่ฮ้าได้เจ้า สีสันเจ้านี่ เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยเจ้า แก๋งผักปั๋งใส่แหนมเนาะ ปิดแก๊สเลยเจ้า พร้อมรับประทาน มาเจ้า ได้เวลากิ๋นแล้วเจ้า ใผมีกับข้าวกับป๋าหยังก็มากิ๋นกับสายพิณเน่อเจ้า กิ๋นกับข้าวเหนียวเจ้า เหมาะขนาดเจ้า รสชาตินี่ก็จะออกเปรี้ยวเจ้า เปรี้ยวนิดๆ นึ่งเจ้า กลมกล่อม หอมกลิ่นน้ำปู๋นะเจ้า ใผตี้นึกเมนูหยังบ่ออกก็ลองเอาไปทำกิ๋นดูเลยเจ้า ถ้ากิ๋นฮ้อนๆ นี่แฮ่งเหมาะเจ้านี่ อันนี้สายพิณคร้านเป่า
อยู่ใกล้ๆ ไง ใกล้ๆ ไม่ถึงเลย
ลำแต๊ๆ เลยเจ้า กิ๋นอิ่มแล้วเจ้า วันนี้ต้องลาทุกๆ คนไปก่อนเน่อเจ้า ชอบคลิปนี้ เมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลก์ กดติดตามหื้อสายพิณ สาวเหนือตวยเน่อเจ้า แล้วก็แฟนเพจตวยเด้อ วันนี้ลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า